ได้มาแล้วได้แบบไม่น่าเชื่อ 6 ยูโร 99 เซนต์ โอ้โห วันนี้แจ็คพอตกระจุยกระจายเรียบร้อยแล้ว ชายหนุ่มบอกว่าวันนี้ฉันเหนื่อยขอขนมปัง3ก้อนนะเธอ ได้จ้ะได้จัดเลยจ้า ลงตรงไหนไปยืนรอตรงนั้น ไปกันค่ะ ท่ามกลางสายลมที่พัด มีลุ้นวันนี้มีลุ้น แล้วเมื่อกี้ที่โทรไปนะคะ ได้ยินเสียงแฟนกระหืดกระหอบ แสดงว่าทำงานหนักเก็บขวดหนักค่ะ อุ้ย อุ้ย มาสายจะได้ขวดรัวๆแบบนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้น มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายคนนะคะ บอกว่าวรุตา อยู่เมืองนอกอะดีแล้ว เก็บขวดก็ได้เงิน ทำงานก็ได้เงิน ไปอยู่เมืองไทยข้าวของก็แพง เงินก็ไม่ได้ทำงานอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆเราแต่จะบอกว่าเมืองนอกนี้นะคะ เงินดีรายได้ดี แต่ค่าใช้จ่ายเขาก็สูงด้วยนะคะ ถ้าเรา มีเงินแล้วเราไม่รู้จักใช้ อยู่ที่ไหนเราก็จนได้ แล้วก็ อยู่ที่ไหนถ้าเรารู้จักใช้เงินเราก็รวยได้ด้วยเช่นเดียวกันค่ะ คือ วรุตาก็ อยากอยู่ที่นี่ และใจก็อยากอยู่เมืองไทย ตอนนี้มาลงตัวตรงที่ว่าที่นี่เราอยู่แล้ว เมืองไทยอดีตเคยอยู่ ตอนนี้ก็เลยอยากจะวนกลับไปอีกรอบหนึ่งค่ะ ก็มันเป็น ความปรารถนาของเราในบั้นปลายชีวิตนะคะ เราก็เลยเขาเรียกว่า ได้อย่างเสียอย่าง เมื่อคุณอยากได้สิ่งใดไม่มีเราได้อย่างเดียวมันก็ต้องเสียบ้าง ก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วเราก็ ยอมเสียในส่วนตรงนี้เพื่อจะเป็นเขาเรียกว่าหาความสุขแบบสงบสงบในบั้นปลายของเราค่ะ เห็นชายหนุ่มไกลๆนู้นค่ะกำลังถือถุงอย่างใหญ่มาเลย เต็มถุงเต็มถุง นู้นค่ะ เดินบังหลังรถนู้นค่ะชายหนุ่มนี่วรุตา นั่นนั่นเดินด้อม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 เต็มถุงเต็มถุง โอ้แฟนบอกว่าไม่น่าเชื่อ ไม่น่าเชื่อเขาบอกว่ามือไอเขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีแต่9 บาท9 บาท9 บาทว่าอย่างนั้นเธอดูนี่เต็มถุง ไม่น่าเชื่อว่าเราจะได้สำหรับเรามีเรื่องไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นกับเราเสมอค่ะ โอ้โห วันนี้แฟนวารุตารวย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 แล้วค่ะรวยแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นกันที่หน้าตู้นะคะ ว่าเขาได้สักเท่าไหร่อุ้ยรวยรวยรวย ถึงแล้วค่ะถึงแล้วมาลุ้นมาลุ้นกันค่ะอุ้ยแฟนชี้อะไร3 บาท 3 บาทเจออีกแล้วค่ะขอเก็บขอเก็บ3 บาทนี้ขอเก็บก่อนค่ะ นี่ เต็มเต็มค่ะวันนี้ สามีเข้าไปแล้ว ว่างว่างว่างค่ะวันนี้ว่าง ใส่เลยใส่เลยชายหนุ่ม ได้มาแล้วได้แบบไม่น่าเชื่อ6ยูโร99เซนต์ โอ้โห วันนี้แจ็คพอตกระจุยกระจายเรียบร้อยแล้วชายหนุ่มบอกว่าวันนี้ฉันเหนื่อยขอขนมปัง3ก้อนนะเธอได้จ้ะได้จัดเลยจ้าก้อนละ19เซนต์มาแล้วค่ะมาแล้วนี่เงินเหลือจากที่ซื้อขนมปังให้แฟน240 บาทวันนี้ขนมปังก็ได้เงินก็เหลือกลับบ้านหูยสุขใจจะมีแบบนี้ได้ที่ไหนแล้วไปกลับบ้านกันค่ะ แฟนรีบเล่าแบบโอ้ยตื่นเต้นจังเลยเธอเริ่มแรกอ่ะไม่ได้เลยนะได้แค่นิดเดียวเองแต่มาเจอตรงนี้บอกโอ้ยแจ็คพอตว่าอย่างนั้นโอ้ยชายหนุ่มเล่าด้วยเสียงที่ตื่นเต้น ต้องกลับบ้านไปทานข้าวกันแล้วค่ะ ถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าวรุตาวันนี้ได้อะไรมาบ้าง วันนี้จ่ายไปประมาณ 30 ยูโร ตีเป็นเงินไทยก็คร่าวๆ 1,200 บาท มาดูกันเลยค่ะ เริ่มแรกตัวนี้เลย นี่คือรามยุง รามยุงก็คือเป็นเส้นหมี่นี่แหละค่ะ แล้วก็เป็นรส เขาเรียกว่ารส seafood and spicy เป็นรส อาหารทะเลแล้วก็เผ็ดด้วย อันนี้ 3 ห่อ 1 ยูโร วรุตาก็เลยจัดมา ยังไม่เคยชิมรสชาติตัวนี้เลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้เจออีกร้านหนึ่งก็จะขายห่อละ 1 ยูโร 3 ห่อ 3 ห่อ 2 ยูโร แต่มาเจอร้านนี้ 3 ห่อ 1 ยูโร เลยรีบจัดเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแฮมนะคะ ที่เขาหั่นตัดหัวตัดหางมาแล้ว แล้วก็เขาก็มาใส่ 3 แพ็คนี้นะคะ 2 ยูโร ตรงไอตัวนี้ก็จะเป็นแฮมที่เขาใส่เครื่องแกง ตัวนี้ใส่หน่อไม้ฝรั่ง ตัวนี้ก็เป็นของมะเขือเทศ 3 แพ็ค 2 ยูโร ส่วนตัวนี้ ชีสแข็งของแฟนเป็นชีสเกาด้านะคะ 50 เซน 50 เซนก็ตกอยู่ที่ประมาณ 20 บาท เป็นชีสแข็งแบบนี้เลยค่ะ วรุตาก็เลยจัดมา 2 แพ็ค 1 ยูโร เรื่องชีสเป็นเรื่องที่บอกได้เลยสำหรับแฟนนะคะ บอกผ่านไม่ได้เป็นคนที่ชอบชีสแข็งมาก วรุตาเห็นเมื่อไหร่ก็ต้องรีบซื้อให้เขา ตัวนี้เป็นชีสมาจากประเทศสวิสนะคะ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ แล้วก็ตัวนี้ 3 อัน 3 อันนี้นะคะ 3 อันนี้คือ 2 ยูโรค่ะ ส่วนประเทศนี้มาจากประเทศออสเตรีย น่าจะมาจากประเทศออสเตรีย วรุตาจำ ไอ้ธงชาติของเขาไม่ได้ นี้ค่ะ แล้วก็ส่วนตัวนี้ ซื้อตัวนี้ไม่พอ ตัวนี้ไม่พอขอซื้อเพิ่มอีกค่ะ ตัวนี้ก็เป็นชีสอีกตัวหนึ่งราคาอยู่ที่อันละ 1 ยูโร เป็นชีสแข็งเหมือนกัน เมื่อชอบชีสก็เลยจัดให้เยอะๆเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเรากลับไปเมืองไทยแล้ว เขาก็คงจะได้กินชีสน้อยลงค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ เป็นข้าวโอ๊ต วรุตาลองซื้อมาดูนะคะ ถุงละ 1 ยูโรค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นข้าวเหมือนกันนะคะ เป็น Weizenkruster Felix เป็นประเภทข้าวเหมือนกัน แต่ไม่รู้ว่า เป็นข้าวประเภทไหนนะคะ เหมือนกับข้าวซ้อมมือบ้านเราเลยค่ะ อันนี้ถุงละ 1 ยูโร 700 กรัม ซื้อมาลองทานดูนะคะ ตามมาด้วยของโปรดของวรุตานั่นก็คือวานุสแกนะ ซึ่งแทะเปลือกมาแล้วก็ ไม่ได้คั่วไม่ผ่านกระบวนการความร้อนใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็เรียกว่า Naturbelassen ค่ะ คือปล่อยให้เป็นตามธรรมชาติแบบนั้นเลย 3 ถุงนี่คือ 2 ยูโร สัปดาห์ที่แล้วก็ซื้อสัปดาห์นี้ก็ซื้อชอบอร่อยมากๆเลยค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็นเส้นสปาเกตตี้ ของประเทศอิตาลีนะคะ นี่ค่ะ อิตาลีนี่ธงชาติเขา เป็นก็เรียกว่าเป็นเส้นที่ทำมาจากแป้ง ซึ่งเป็นแป้งก็เรียกว่า ไม่ใช่เป็นแป้งขัดขาวนะคะ จะเป็นแป้งที่เป็นสีน้ำตาล ก็เป็น เส้นสปาเกตตี้ที่ค่อนข้างที่จะ ก็เรียกว่าดีต่อสุขภาพ ส่วนตัวนี้นี่ก็คือ ขนมก็เรียกว่าขนมปัง กรอบบาง ตัวนี้นะคะ เราสามารถทานได้เลยยี่ห้อตัวนี้แบรนด์นะคะ 3 แพ็คนี้ราคา 1 ยูโร รีบจัดเลยค่ะ ชอบชอบ ส่วนตัวนี้นี่คือต้นหอม ทุกสัปดาห์จะต้องซื้อ 3 มัดนี้นะคะ มัดนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ 3 มัดนี้ก็คือ 1 ยูโรก็ 40 บาท แอปเปิลต้องซื้อทุกสัปดาห์ เพราะว่าของชอบของวารุตากับแฟนค่ะ 1 กิโล 1 ยูโร 30 ก็ตกไปว่ากิโลละ 50 บาทนะคะ ส่วนตัวนี้นี่คือมะเขือเทศ เมื่อกี้ก็ให้แฟนแบ่งไปให้แม่ย่าแล้วนะคะ แพ็คละ 1 ยูโร อันนี้ก็แพ็คละ 1 ยูโร อันนี้กีวีก็เหมือนกันนะคะ วรุตาจะให้ดู ตัวนี้เป็นกีวีโกล กีวีโกลนี่ปกติจะราคาลูกแบบนี้นะคะ ลูกเดียวราคาก็ประมาณสัก 20 บาท 30 บาททีเดียวเลยค่ะ แล้วก็ วันนี้วรุตาซื้อแพ็คหนึ่งมา 1 ยูโร มีทั้งหมดประมาณ 8 ลูกด้วยกันก็ถือว่าโอเคเลยค่ะ ตามมาด้วยแครอทกิโลละ 1 ยูโรก็ 40 บาท ตัวนี้ก็เป็นซาลามี่นะคะ แพ็คละ 40 บาทค่ะ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันแพ็คละ 40 บาทวรุตาลืมตัวนี้นี่คือเป็นถั่วแบน อันนี้นะคะแพ็คละ 60 บาท ไม่รู้ว่าหนักเท่าไหร่ก็ขายเป็นแพ็ค 60 บาทค่ะ ก็ของที่ซื้อสัปดาห์นี้ก็มีแค่นี้เองค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไม่ซื้อของตุนนะคะ เพราะว่าเรากำลังจะกลับเมืองไทยแล้วก็เลยไม่ตุนซื้อเฉพาะข้าวของที่เราจำเป็นต้องกินเท่านั้นเองค่ะ เห็นแล้วนะคะว่าไม่เยอะยิ่งอยู่ยิ่งซื้อน้อยลงน้อยลงน้อยลง เราตอนนี้กำลังจะพยายามที่จะเอาของเก่าที่เราเคยซื้อตุนเอาไว้แล้วเอาออกมาใช้ให้หมด เพราะอย่างนั้นเสียดายค่ะ ก็จะมีพวกอาหารที่เป็นอาหารกระป๋อง แล้วก็เป็นพวกประเภทไอเส้นหมี่แห้งๆ หรือไม่ก็เป็นข้าวสารข้าวเหนียว หรือจะเป็นอะไรที่เป็นพวกแห้งๆ เราจะพยายามใช้ตัวนั้นออกมาทำกับข้าวให้หมด เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเสียเงินไปซื้อของใหม่ ก็สำหรับวันนี้ก็อยากจะให้ทุกๆท่านดูแลสุขภาพด้วยนะคะ ตอนนี้ประเทศเยอรมันมีแดด มีแดดในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ถือว่าเป็นก็เรียกว่าเป็นลางบอกเหตุที่ดีนะคะ ก็ของใหม่ก็ย่อมดีกว่าของเก่าแน่นอน แต่สิ่งหนึ่งที่วรุตาอยากให้ทุกคนดีดีดียิ่งยิ่งขึ้นไป เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย